คือตีนี่ดีกว่า
แค่กู้นะ
เอาแบบคอนแท้คอนแท้หน่อยเนาะ ผมนี่ชอบกินแต่ขี้ดื้อน่ะ
กลัวเผ็ดหรือกลัวเมีย
โอเค โอเคมาก
<laughs> กลัวเผ็ดกลัวเผ็ดไม่ได้กลัวเมียบอก
นี่
นี่อาหารป่าเหมือนกันนะครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าแควพอนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมพี่โรคนดอย Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้กับผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ น้องชายผมบอกว่าจะทำเมนูอาหารเกี่ยวกับอาหารป่าแบบชีวิตดั้งเดิมนะครับ เราจะไปดูด้วยกันนะครับ ว่าวิธีการทำของเขายังไงนะครับ
เธอนั้นเข้าใจ ก็ดาปา เออดาปา
โอ้โห อันนี้ผักไร้สารพิษนะครับพี่น้อง อันนี้กี่บาท
40
40 บาท โอ้โห พี่น้อง
ปลอดสารพิษเหรอ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้กับผมอยู่กับน้องชายแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นญาติกันนะครับ นี่ครับ ครับผมทักทายทุกคนนะครับ คือเมนูอาหารที่จะทำก็คือนี่ครับ เป็นหนูป่านะครับนี่ครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ
เครื่องใน
<laughs> เยี่ยมเลย ผู้สาวบนดอยนะครับ
เอาแบบคอนแท้คอนแท้หน่อยเนาะ ผมนี่ชอบกินแต่ขี้ดื้อน่ะ ซื้อได้ยังเนาะ อันนี้ทำเมนู แล้วก็พี่ผู้ไม่คุยว่าเราอยู่นะ กูมาช่วยเลยเนาะ ก็เลยจะชุนวิลีเด้ ไม่ตาอาจจะป้าได้เนี่ยเนาะ เนอะ ชาเว้ย ยอด
ว้าว อันนี้ผักต้มครับ
มันบัมมาช่วยอย่างนั้นตาช่วย มันสกอ โอ้ เอ้ย โอ้โห ได้แล้วพี่น้อง บัวเดียวพอ ขอสองตัวนะครับ เจ๊หนูแต่ไทย
อันนี้ก็เป็นสุดยอดเลยพี่น้อง มะเขือเทศนะครับ สวยงามนะครับ ปลูกเองนะครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ตัวใหญ่ๆ นะครับ
แน่ อย่างนี้แหละพี่น้องนี่
กลัวเผ็ดหรือกลัวเมีย
กลัวเผ็ด
<laughs> กลัวเผ็ด กลัวเผ็ด ไม่ได้กลัวเมียบอก
นี่นะครับ เกิดการทะเลาะวิวาทระหว่างคู่เอกในรายการเสือดาว เสือดาว โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ อย่านะ อย่านะ ถ้าเอาอีกทีนี่จะตีหน้านะ เฮ้ย อย่า อย่า เออ หมาหกโล I could not show for you. ทุกเหลือเลยสิ ทุกเหลือแล้ว คือตีหนีดีกว่า
พริกแกงนะพี่น้องครับ
พริกแกง พริกแกง นี่ผม ครับผมพี่ผม ใส่น้ำมันนิดหน่อยเนาะ ยังไงยังกินเหรอ เนี่ยมันเป็นอย่างมันเป็นอย่างมันอยู่ ไม่โดนมาตั้งดีกันหรอกกันเนาะ ไปเราให้มันแน่นๆก่อน
ขั้นตอนที่สองขั้นตอนต่อไป
คั่วให้มัน หอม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  คือแล้วก็ เทนอนหนูเข้าไป
เทนอนหนูเข้าไป
มีเป็นยังไงบ้าง พี่น้อง
หอมครับพี่น้อง
พวกหนูพวก อย่าง พวกที่บอกหุ้นเนาะ
อ่า
รู้อย่างนี้ว่าต้องเพื่อแต่ละเจนเนาะ
บอกฮู้ คั่วเตี๋ยวเจ๋เนาะ คั่วให้มันแน่นๆหน่อยครับบอก ให้เนื้อมันแน่นนะครับเพราะว่าหนูป่าเนี่ยเนื้อแน่นอยู่แล้วนะครับ
ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป คุณด้วยไม่ค่อยจะมีนะ พอได้ใช้ต้องใช้อย่างเลย คุณด้วย
เดี๋ยวนี้แบบนี้แหละเนี่ย
โอเคครับดอปูดอแบ ตอนเวลา ต้องฝีมือฝีมือที่เบา เพราะอะไรได้จิ้ว มาเป็นยี่หมอ มาสลีในคั่วให้หอมก่อนเนาะ ต้องใช้เวลานะพี่น้องเนาะ โอ้โมนี่ก็ไปทางหยาล้อที่นั้นอ่ะ
เชี่ย ก็ไปหาอย่างเนาะ
ใช่ หนึ่งสองสาม ขอขาดเลย
นี่เครื่องในตามเข้าไป
โอ้โห เงี้ยดี นี่
แล้วก็ปิดฝาหม้อนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปรอให้มันเดือดนะครับ
มั่ว
มั่ว
ไม่มาที่กี่ก้านหรอ
ได้ทีแล้วนะครับพี่น้องครับ สุดยอดนะครับ แกงเมนูอาหารป่าเขาประมาณนี้นะครับ <laughs> เยี่ยมเลยครับ รับประกันรสชาตินะครับ
อ่านี่คือที่แบบ แน่นอน
นี่อาหารป่าเหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่ากล้วยพอนะครับ
เหมือนดอกลิ้นฟ้าแต่ดอกลิ้นฟ้านี่เราไม่กินกินแต่
ภาษาไทยนี่ผม
ผลของเขาแต่นี่กินทั้งดอกกินทั้ง
ลูก
ลูกมัน แต่ดอกลิ้นฟ้านี่กินลูก แต่ไม่กินดอก
พี่น้องครับนี่เมนูนะครับเมนูอาหารป่านะครับ นี่ครับเป็นหนูป่านะครับ
ก็จะมีบ่อยๆ
แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับ อันนี้เป็นหนูย่างเฉยนะครับไม่ได้กินเดี๋ยวกินทำเป็นเมนูอื่นนะครับ นี่ก็ผักที่เตรียมมานะครับ จัดไปให้เสียครับพี่น้องครับ
เอามีพี่
มากินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องครับ
เอามีเอามีเอามี มาแต่มาเลย
ภาษาอังกฤษเรียกว่าออมมี่
ผมมีให้กว้างชอบเลยปันเตบงยอบ้าผาระ
อร่อยทุกคำ
โอ้ได้ยูรปงยอยูรปงยอ
<laughs> ลองดูนะ
ไม่ใช่เชื่อไหม ลองลองลอง
พี่น้อง เยี่ยมเลยนะครับ
ไม่ใช่เชื่อ ปากกาเฉยๆอย่างบีคู่ ลาลา
<laughs> เยี่ยมอร่อยจริงๆครับ
โอเคเริ่ม
เย็นเนาะ
ยอดนะครับพี่น้อง เป็นไงบ้าง อร่อยทุกคำ
มาแล้วนะ หมดเลยแก เตี้ย เอามา เหมือนเนี่ยสีนะ นี่ก็ตะโกน ผมเจอตรงนี้แหละ ตัวภาษา
อร่อยทุกคำครับ
ก่อนจะขายดอย
เยี่ยมไปเลยพี่น้อง
อันนี้แหละใช่เลย
สุดยอด
โปรด ต่อด้วยอาบี เนี่ยเราดูดิ
ที่เชื่อเนาะ
ที่เชื่อไหม
สุดยอด ร้อนๆอย่างนี้นะครับ
น้ำ
นอนเลยไม่บ้า น่าโรบาแม่นมาเลย
คือผัดโดน
พ่อเราใช้หนาบ้านเนาะ
อืม
<laughs> ใช้หนาบ้านพ่อ
คือผัดโดมอ่ะ
ยกนิ้วให้นะครับ เมนูนี้
คือผัดต้น
โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ยังไงกับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย